เอาว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เสียงเตือนใช่ไหม <laughs> โอเค ไปที่ห้องครัว โอ้ มึงมายังไงเนี่ย มึงมายังไงเนี่ย โอเค
Hello. Hello, sir. Hello.
โอเค เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผม เราอยู่ในแมป ประสบการณ์การเป็นเชฟนะครับผม ซึ่งเราไม่รู้ว่า เชฟ เชฟมันมีประสบการณ์หลอนด้วยเหรอ <laughs> แต่อาจจะมีนั่นแหละ เออ
Make sure I'm going without you.
พูดกันทำไมเยอะๆ ไม่ไหวเว้ย เปิดไมค์พูดแม่งเลย Hello guys <laughs> ฮัลโหล มีคนไทยเปล่า
Hello.
ฮัลโหล จะไม่มีอะไรอ่ะ มีแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวดีห้องครัว โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กูไม่รู้แล้วกูเปิดไมค์ยาวแล้ว <laughs> รู้สึก โอ้โห สองคนเหรอ โอ้โห มีใครจะไปกับเราไหม ไปกันสี่คนเผื่อมันไม่เหงา มันนั่นมันทำอะไรกันวะนะ โอเค ปิดไมค์ไม่เลย โอเค เราจะลุยเดี่ยวดีกว่าเนาะ ดูสิ จริงๆแขนผมมันไม่ได้แขนเหลี่ยมนะ แต่เป็นแขนหุ่นยนต์นะ แต่ <laughs> ตัวแมปแม่งไม่ มันไม่ support แขนผมอะ ไม่เลยเอาแขนเหลี่ยมมาให้ผมเลย เยี่ยมจริงๆ โอเค เดี๋ยวงั้นแบบนี้ก็มีภาษาไทย ขอเป็น map ภาษาไทยนะ map สยองขวัญอะ ขอแบบแปลปุ๊บ แปลรวดเร็วเลยนะ ภาษาไทย ไม่เอาแบบแปลเป็นทีละขึ้นอย่างนี้อ๋อไอ้เหี้ยชิบหาย กูบอกไม่อยาก นั่นคือร้านอาหารที่หรูที่สุดในเมือง เอ๊ะทำไมเกี่ยว คนที่เพลิดเพลินกับมื้ออาหาร นี่คือหมีเพตตี้ที่ฉันชอบ
Restaurant Z is getting a prize as the most famous restaurant in the city.
น่าจะเกี่ยวกับข่าว โอ้ นี่คือร้านที่ได้รับรางวัล ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมือง อ่าฮะ ไปห้องครัวและทำเบอร์เกอร์ซะ แล้วมันทำยังไงวะ ขั้นตอนแรกหยิบขนมปัง ขั้นตอนที่สองหยิบผัก โอ้ ทำสมจริงอยู่ แล้วเอาเนื้อ แล้วเอาแผ่นโปะ อืม ไอ้ เอาแล้วไงต่อ ให้ อ๋อ เวฟ ไอ้ เวฟไหนวะ โอ้ เดี๋ยว เบอร์เกอร์ใส่เวฟ what the fuck ไม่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 กูกดถูกแล้ว กูกดถูกแล้ว เออ เอาว่า เดี๋ยว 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 อันนี้เสียงเตือนใช่ไหม <laughs> แล้วเอาให้ลูกค้า โอ้โห เสียงเตือนไม่เหมือนจะระเบิดว่ะ โอเค คุกกี้ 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 โอเค รู้สึกว่าต้องเอาคุกกี้เนาะ คุกกี้ ก็คุกกี้อันแรกเลย อ่า ปิด แล้วให้คุกกี้ไปเลย ขอบคุณครับ มึงไม่แปลไทยให้กูเลย งอ ไอ้นี่เบอร์เกอร์แน่ๆ โอ้โห ไม่ใช่เค้ก <laughs> บราวนี่เหรอ ได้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  บราวนี่ บราวนี่มันก็เค้กไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้แหละ แต่ที่รู้มันเป็นของหวานอะ <laughs> ผม ในบรรดาเมนูทุกอย่างที่ผมกินนะ ประเภทแบบของหวานเค็มจืดเผ็ดอะไรเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวาน แต่จืดอะกินได้อยู่ โอ้ ซี อี โอ
Oh my God, why is the restaurant so disgusting?
ทำไม ร้าน ร้านอาหารจึงน่ารังเกียจอย่างนี้
Clean it right now and throw this teddy bear out.
ทำความสะอาดตอนนี้ และโยนตุ๊กตานี่ออกไปซะ แม่ง กูจะโยนใส่หน้ามึงอะ <laughs> อะไรอะน้องผิดอะไรอะน้องอยู่ตรงนี้เฉยๆอะ แม่ง น้องผิดอะไรอ่ะ น้องแค่นั่งอยู่ตรงนี้เอง เป็นมัสคอตอ่ะ แต่เอาจริงๆแล้วนะ การที่มีตุ๊กตาอยู่ใกล้ๆของห้องครัวเนี่ย กลิ่นกินอาหารมันเข้าตุ๊กตาแล้ว <laughs> ไม่อยาก ไม่อยากเอานายไปทิ้งเลย นำตุ๊กตา มันบอกว่าไอ้ตุ๊กตาเป็นโยนตุ๊กตาเท็ดดี้ออกไป เอาจริงเหรอ น้องไม่ผิดอะไรนะ น้องน่ารัก โอ้ ไอ้ดีผมชอบมากครัวซอง ผมชอบมาก ผมชอบมาก ติดจากแม่นี่แหละ <laughs> แม่ผมจริงๆนี่แหละ แม่ผมชอบกินครัวซองและ ผมก็กลายเป็นคนติดกินครัวซองด้วย แต่มันก็ถือว่าไม่ใช่ของหวาน เป็นขนมปังเนาะ มัน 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 เคี้ยวเพลินดี ผมชอบครัวซอง เบอร์เกอร์ โอเค อย่างน้อยมันก็บอกจุดวิธีการทำเบอร์เกอร์เนาะ เอาไป เอาเบอร์เกอร์ใส่ไมโครเวฟ ไอ้เหี้ยไมโครเวฟเหมือนระเบิด กูตกใจ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ใส่ไป กูไม่ให้มึงทำเสียงน่ากลัวอย่างนั้นหรอก กำแคบครับ เกมแนวนี้ เก็บสต็อกทั้งหมด โอ้ เก็บสต็อกทั้งหมด อย่างนี้เหรอ เอาทั้งหมด ไปวางในนี้ เติมสต็อก อ๋อ เติมสต็อก คิดว่าอ่านผิด ทำดีมาก อ่ะ เดี๋ยวนะ มันคืออะไร มันคือขนมอะไรอะ มากะลอง อ๋อ มากะลองเหรอ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะ <laughs> ชอบครัวซองมากกว่า ครัวซองกินกับกาแฟ กินกับโกโก้ก็อร่อย แต่ผมเป็นคนเลิกกินกาแฟไปละ กินกาแฟแล้วมันปวดหัว ไอ้นี่พูดจริงไง กินกาแฟแล้วมันปวดหัว เอาหยิบถูกใช่ไหมเนี่ย เออ ถูกแหละ น่าจะเป็นขนขนมม้วนไอ้เหี้ยแต่ทรงเหมือนขนมพระจันทร์ ไอ้เหี้ยมองภายมองออกไกลๆคิดว่าขนมพระจันทร์นะเนี่ย เบอร์เกอร์โอเค ชำนาญชำนาญชำนาญ โอ้ถ้าเกมมันเกม Roblox มันนี่เกมแนวสยองขวัญนะ คุณเอาจริงๆคนคนที่พัฒนาเกมเนี่ย ไอพัฒนาแนวเกมเนี่ย พวกมาทำเกมแบบแนวแบบ ห้องครัวยังเฟี้ยวกว่าเยอะเลยนะเนี่ย กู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 ไม่ให้มึงได้ยินเสียงกริ๊งแวงแวงหรอก โอเค ขอบคุณครับ โอเคทำความสะอาดโต๊ะ เชื่อไหม ทำความสะอาดโต๊ะเสร็จปุ๊บ ไอ้ตุ๊กตานี่เข้าเข้ามาในนี้เลย เชื่อผมปะล่ะ อืม เชื่อผมจริง ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ ไอ้ตุ๊กตานี่เข้าไปเข้าไปนั่งจุดเดิม มันเป็นตุ๊กตาผีสิง คิดเองไป คิดเองไปเรื่อยแหละไร้สาระ <laughs> ตัวเองเนี่ยแหละ <laughs> หมายถึงผมเนี่ยแหละ โอเค ไปที่ห้องครัว โอ้ มึงมายังไงเนี่ย มายังไงเนี่ย โอเคพักเกอร์โอเค ต้องถือก่อน ใจเย็นนะลูกค้า เอามันออกมา <laughs> กู กู กูหยิบเลยครับ โคตรเสียงดังเลย โอเคครับ โอ้ ลูกค้า คุณผู้หญิง ครัวซอง จ้าจ้า ครัวซอง ขอบคุณค่ะ โอเค น่าจะจบแล้วมั้ง ไม่ไม่จบ <laughs> โอเค อ่า ปานี่ ขอ ขอ อันนี้ขอ ขอ ขอถามหน่อยนะครับ เอ่อ บราวนี่กับเค้กมันแตกต่างกันตรงไหนวะ เอาจริงๆไม่เหมือน มันเหมือนกันนะ แต่บราวนี่มันทำคนละแบบปะ ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องขนมหวานเท่าไหร่ ไอ้นี่ ซี อี โอ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เอาละเออ
Oh my God, is that my teddy bear?
โอ โอ ซี อี โอ นั่นคือตุ๊กตาของฉัน โอ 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 เอ็ม ซี นี่คือตุ๊กตาของฉัน อ๋อ โอ เอ็ม ซี โอ้ my god เออ น่าจะมาประมาณนั้น โอ เอ็ม ซี โอ้ my god ไม่ได้ ไอ ไอ้นี่ประธาน
I'm coming for you.
บริษัท มอนเตอร์ ฉันมาเพื่อคุณ ไอ้เหี้ยไลฟ์สดด้วย
There's a monster hanging around the city and killing the chefs in the restaurants.
ตอนนี้มีฆาตกร เอ่อ อยู่ เอ่อ มีมอน มี monster อยู่รอบๆเมืองและจะฆ่าพ่อครัวอะ ฆ่าพ่อครัวเลยเหรอ ผมอ่าน ล็อกหน้าต่างให้หมด โอ้แล้ว มึง มึงไม่แพ็คเป็น บอกแล้วน้องมันทำอะไรผิด น้องมันโกรธเลย มึงก็ไปฆ่าไอ้ มึงก็ไปเล่นไอ้คนที่มันอยากให้กูโยนทิ้งสิ โอ้เรียบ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 เร็ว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  เอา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 ผสม โอเค ล็อกหมดละ ปิด เปิด ช่องแช่แข็ง เดี๋ยวนะ นั่นปืนใช่ไหมนะ มัน ไปที่ห้องครัวแล้วทำเบอร์เกอร์ซะ ไม่ใช่เวลามึงต้องมาทำเบอร์เกอร์ไหมเพื่อน อ่ะลูกค้าเบอร์เกอร์ ไม่รู้แหละ ใครเข้ามาปุ๊บ ไม่รู้ กูจำได้ ชุดสูท ชุดสูท มัน มันไม่ควรจะ <laughs> มันไม่ควรจะเป็นไอ้อย่างนี้นะเพื่อน อ่ะ มากระลอง เอาไป ไม่รู้แหละ มึงทำไมมาหน้ากากมันคุณ โอเค ม้วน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  ไม่ใช่สิ่งที่มึงต้องมา มาทำร้านขายของนะ มันมาแล้ว มาเป็นรถกระบะเลยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยด่าปะ เฮ้ยมันซ่อนว่ะ มึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอวะกูเห็นมึงก่อนด้วยซ้ำ ไปตรวจสอบกล่อง โอ้โห ยินดีด้วยคุณชนะเย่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  โทษทีว่ะ ยิงลื่นไปไปหน่อย โอเค ดูสำรวจรอบแบบซิว่ามันมีอะไรมั่งเนาะ แต่ไม่น่าจะมีอะไรแหละเออ จริงๆตัวละครผมแขนหุ่นยนต์นะเฮ้ย แต่มันไม่ไอแมปมันไม่เจเนเรต <laughs> แม่งเป็นแขนเหลี่ยมเลยโอ้โคตรแปลก คือเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้เหี้ยมันอยู่ในนั้นน่ะ มันหลอกเราไม่ได้เว้ย <laughs> ยิงยิงทีไปยิงเป็นปืน เอ สิบหก เลยเมื่อกี้ ปัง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  โอเคก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วใครไปอยู่ขยะวะ โอเค ก็ขอ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น map Roblox นะครับผมเป็น map ธีมสยองขวัญนะคือก่อนก่อนก่อนจะให้ก่อนจะให้ map อะช่วยเป็น map ที่เป็นแปลภาษาไทยหน่อยได้ไหมถ้าเป็น map เป็นแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยผมอ่านไม่ออก <laughs> ยอมรับจริงๆผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่ถ้าภาษาไทยก็พอพอใช้ได้อยู่แต่อาจจะอ่านช้านิดนึงนะครับผม เพราะผมก็ไม่ค่อย ชินกับการอ่านภาษาไทยเท่าไหร่นะผมเห็นผมเห็นมันเหมือนว่าเหมือนผมเป็นคนที่แบบเห็นตัวหนังสือใช่ปะง่วงนอน <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะโอเคก็ขอ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นก็ไอ้นี่อ่าส่ง แมปมาให้ผมเล่นก็ได้นะ โอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย